เลขแม่ผึ้งออกทุกปี
ปีที่แล้วแม่ก็ได้ไปหลายหมื่นแม่ได้แทบทุกปีอะค่ะ
รางวัล3ตัวตรงๆ
หุ่นที่ 13 หุ่นนี้เป็นหุ่นที่ขลังที่สุด
ใครสู้ชีวิตอย่างเงี้ยแม่ผึ้งก็จะแบบว่านำพามาให้
สมัยก่อนแม่ก็ขายของตามงานอย่างเงี้ยแหละค่ะก็จะไปขายในเวทีเขาประจำ
ฉันจะต้องเป็นพุ่มพวงทุกชาติ นี่คือคำพูดสุดท้ายก่อนพุ่มพวงจะสิ้นใจ
จากสาวนาสู่ราชินีลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์ ตำนานที่โลกไม่มีวันลืม รำพึงจิตหานหรือว่าผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ นักร้องที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นราชินีลูกทุ่งของเมืองไทย
แม่ผึ้งค่ะ มีพรสวรรค์ด้านการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก เวลาที่ต้องออกไปตัดอ้อยกับครอบครัว แม่ผึ้งก็จะร้องเพลงไปด้วย ชาวบ้านที่ได้ยินก็ชื่นชอบ และมักให้เงินแม่ผึ้งอยู่บ่อยๆ ถึงแม้เธอจะอ่านหนังสือไม่ออก แต่ว่าก็สามารถจำเนื้อร้องได้จากการครูพักลักจำ เป็นความสามารถที่หาจับตัวได้ยากค่ะ
จนเมื่ออายุย่างเข้า 15 ปีค่ะ ทางครอบครัวเห็นว่าแม่ผึ้งชื่นชอบและรักในการร้องเพลงเป็นอย่างมาก จึงได้พาแม่ผึ้งไปฝากไว้ที่ไวยพจน์เพชรสุพรรณ
หลังจากที่ช่วยงานเล็กน้อยในวง ไม่นานแม่ผึ้งก็ได้ขึ้นร้องเพลง และครูไวยพจน์ได้แต่งเพลงและอัดแผ่นเสียงชุดแรกให้แม่ผึ้งชื่อว่า แก้วรอพี่ พร้อมกับตั้งชื่อใหม่ให้ว่า น้ำผึ้งเพชรสุพรรณ หลังจากนั้นมาเธอก็มีชื่อเสียงโด่งดัง และกลายเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์อย่างทุกวันนี้
เขาแก่กว่าแม่แค่2 ปี แล้วแม่อยู่ในวงการที่ว่าแม่ขายของแล้วก็จะไปคอนเสิร์ตตั้งแต่เสรีตอนนั้นเขาอยู่กับเสรี ทำคู่กัน สมัยก่อนแม่ก็ขายของตามงานอย่างเงี้ยแหละค่ะก็จะไปขายในเวทีเขาประจำ
ถึงแม้แม่ผึ้งค่ะจะประสบความสำเร็จในอาชีพจนถึงขีดสุด แต่ครอบครัวกลับประสบพบเจอแต่ปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่แม่ผึ้งกำลังป่วยหนัก
เมื่อปีพ.ศ. 2534 แม่ผึ้งเริ่มป่วยเป็นโรค SLE หรือโรคภูมิแพ้ตัวเอง ซึ่งในสมัยนั้นยังไม่มีใครรู้จักโรคนี้ดี จึงเรียกกันว่าโรคพุ่มพวง จนช่วงสุดท้ายของชีวิต แม่ผึ้งก็หายไปจากวงการเพลงเพื่อรักษาตัวที่โรงพยาบาล แต่อาการของแม่ไม่ดีขึ้นเลย จนถึงวันที่ 13 มิถุนายน 2535 แม่ผึ้งได้ขาดยาที่รักษาอยู่ จึงทำให้อาการกำเริบและทรุดหนัก ขณะที่เดินทางไปพิษณุโลกพอก่อนถึงตัวเมืองเวลาประมาณ 12:55 น.อาการแม่ผึ้งก็กำเริบขึ้นมาอีกจนหมดสติ ถึงแม้ญาติจะนำส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะ แต่ก็ไม่ทัน แม่ผึ้งเสียชีวิตอย่างสงบในคืนวันนั้น เวลา 20:55 น.สิริอายุได้ 30 ปี ถึงแม้ร่างกายของเธอจะจากไป แต่พุ่มพวงดวงจันทร์ยังทิ้งผลงานเพลงและความทรงจำอันยิ่งใหญ่ไว้ในวงการเพลงลูกทุ่ง แม่ผึ้งเป็นต้นแบบของนักร้องที่มีพรสวรรค์และความมุ่งมั่นให้กับศิลปินนักร้องรุ่นหลัง ถึงแม้อายุจะสั้น แต่แม่ผึ้งยังคงอยู่ในหัวใจของคนไทยจนถึงทุกวันนี้
วันที่เรามาหาแม่ผึ้งวันนี้ค่ะ ก็ใกล้จะถึงวันครบรอบการเสียชีวิตของแม่ผึ้งอีกครั้ง จากวันนั้นจนถึงวันนี้ครบรอบ 33 ปีพอดี และถ้าแม่ยังมีชีวิตอยู่แม่ก็จะอายุครบ 64 ปีค่ะ คนแถวนี้เขารู้กันว่าเลขแม่ผึ้งออกทุกปี ครบ 33 ปีเขาจะลบ1เท่ากับว่าในงวดนี้เขาเล่นกัน 32 ค่ะ
ผมมาหาแม่ผึ้งบ่อยอยู่ครับ ขอเรื่องการงานโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยครับ เคยได้เลขรางวัล3ตัวตรงๆ ก็หลายรอบอยู่ครับ
ส่วนมากจะมาขายของจะขอให้ขายดี แล้วก็โชคลาภก็ขอ ปีที่แล้วแม่ก็ได้ไปหลายหมื่นแม่ได้แทบทุกปีอะค่ะ ถ้าคนไหนเดือดร้อนมาหรืออะไรมา แล้วก็หวังเป็นที่พึ่งทางใจแม่ผึ้งเขาก็จะช่วยค่ะ ยังไงแม่ผึ้งก็เป็นนักร้องในดวงใจตลอดไปค่ะ
วัดทับกระดานแห่งนี้ค่ะมีหุ่นปั้นของแม่ผึ้งทั้งหมด 13 หุ่น แต่เขาว่ากันว่าหุ่นที่ 13 หุ่นนี้เป็นหุ่นที่ขลังที่สุด เพราะว่ามีผงอัฐิและมีเส้นผมของแม่ผึ้งอยู่ในหุ่นด้วยค่ะ
ลุ้นกับแม่ผึ้งหุ่นที่13อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าหุ่นนั้นเขาขลังมากก็จะได้วันครบรอบวันเกิดพ.ศ.อะไรเงี้ยก็จะได้
เฮ้ย ใครอยากมาหาแม่ผึ้งค่ะ มาได้ที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เลขผีบอก EP นี้สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ Plus ขอให้ทุกคนโชคดีปังๆรวยๆค่ะ